This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanai podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังเคยไหมคะ เจอคำศัพท์คำนี้ หรือว่าเจอประโยคนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ปัญหาความงงงวยนี้ค่ะ แก้ไขได้ด้วย Google Translate ค่ะคุณผู้ฟัง เวลาที่เราอยากจะแปลคำศัพท์นะคะ หรือว่าแปลประโยคที่เราสนใจเนี่ย แว็บแรกนะคะ Google Translate เนี่ยจะปิ้งขึ้นมาในหัวโบเลยค่ะ ต้องบอกว่ายืนหนึ่งจริงๆนะคะ แค่ Copy มาวางเนี่ย ระบบมันก็แปลให้ภายในพริบตาเดียวเลยค่ะ แล้วเราจะเรียนภาษาอื่นไปทำไมคะ ในเมื่อเราเนี่ยมี Google Translate หลายคนอาจจะเกิดคำถามนี้ว่า โลกเราทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมากค่ะคุณผู้ฟัง เพราะ Google Translate เนี่ยก็ใช้งานง่ายมากๆเลยในการแปลภาษาใช่ไหมคะ เราจะเรียนภาษาที่2ที่3ที่4เนี่ยที่ไม่ใช่ภาษาหลักของเราไปทำไมกัน ซึ่งคำถามนี้นะคะ มีคำตอบอยู่ในงานวิจัยค่ะ เกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะ ที่โบกำลังจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ โดยงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ คุณผู้ฟังเป็นของประเทศอินเดียค่ะ ว่าการที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะ มีผลต่อสมองของเราค่ะ โดยพบว่าคนในอินเดียนะคะ ที่พูดได้มากกว่า1ภาษา ตั้งแต่ยังเด็กแบบเป็นเด็กน้อยเลยนะ จะช่วยชะลอนะคะ สภาวะสมองเสื่อมได้ค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยสมองของเรามันจะยังคงพัฒนาอยู่ไงคุณผู้ฟัง แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้น ตีสักประมาณ 25 ปีแล้วกัน สมองของเราเนี่ยมันก็เริ่มจะเสื่อมลง ค่อยๆเสื่อมลงนะคะ ทั้งในเรื่องของความทรงจำก็ดี ประสิทธิภาพนะคะ ในการคิดการคำนวณนะคะ ความเร็วในการประมวลผลต่างๆนะคะ ก็จะแบบช้าลงนะคะ แต่การที่เราพูดได้2ภาษาเนี่ยมันจะเข้าไปช่วยเบรกนะคะ แล้วก็ทำให้การเสื่อมนั้นช้าลงได้ค่ะ และจากการวิจัยของอีกประเทศหนึ่งนะคะ อันนี้ประเทศสวีเดนค่ะ เขาบอกว่าการที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาเพิ่มมากขึ้น หรือว่าพูดได้มากกว่า2ภาษานะคะ ยังจะช่วยให้เห็นประโยชน์ของการเรียนภาษาใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ โดยนะคะ เขาได้ทำการทดสอบนะคะ โดยการสแกนสมอง คือการทำ MRI นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังและเขาก็พบว่าสมองของคนที่เข้าร่วมงานวิจัยของเขานะคะ ที่เรียนภาษาเนี่ยมีขนาดเพิ่มขึ้นค่ะ ในขณะที่ขนาดนะคะของสมองของคนกลุ่มอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้เรียนภาษาเพิ่มเติมเนี่ยจะมีขนาดเท่าเดิมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ งานวิจัยนี้ค่ะ ยังแสดงให้เห็นว่าคนที่พูดได้มากกว่า1ภาษานั้นนะคะ จะมีความทรงจำที่ดี มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ยมากกว่าคนที่พูดได้ภาษาเดียวค่ะจากการศึกษานะคะ เขาพบว่าการเรียนภาษาที่มากกว่า1ภาษา ช่วยเปลี่ยนโครงสร้างของสมองได้ค่ะคือทำให้ปริมาณสสารสีเทานะคะที่อยู่ในสมองของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าสสารสีเทาเนี่ยมันคืออะไรต้องบอกว่าสสารสีเทาที่อยู่ในสมองของเรานะคะมันก็คือเนื้อเยื่อสมองค่ะที่อยู่ทางส่วนด้านนอกนะคะซึ่งส่วนนี้ค่ะมันจะควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็การให้ความรู้สึกของเราค่ะรวมถึงจะเป็นการแสดงถึงการรับรู้ประสาทสัมผัสนะคะแล้วก็ความจำรวมถึงการพูดและก็การมองเห็นของเราด้วยอ๋อแล้วก็มีการได้ยินด้วยนะคะที่เนื้อเยื่อส่วนนี้เนี่ยจะควบคุมค่ะนั่นแปลว่าอะไรคะแปลว่าเราจะมีเซลล์สมองเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันก็จะส่งผลให้สมองของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะโดยนักวิจัยนะคะเขาแนะนำว่าการเรียนภาษาเนี่ยคุณผู้ฟังเราต้องเรียนตั้งแต่ยังเด็กค่ะเพราะว่าเมื่อก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยการพัฒนาสมองเนี่ยจะไม่เห็นผลเท่าตอนเด็กนั่นเองค่ะซึ่งการเรียนภาษาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงมาลองฟังกันดูค่ะอย่างแรกเลยค่ะการเรียนภาษานะคะที่เพิ่มจากภาษาหลักของเราเนี่ยมันจะช่วยให้เราโฟกัสนะคะสิ่งที่เราสนใจเนี่ยได้ดีมากขึ้นค่ะเพราะสมองของคนที่พูดได้2ภาษาขึ้นไปเนี่ยจะถูกสั่งการมาค่ะให้สามารถที่จะควบคุมการทำงานของสมองเนี่ยให้ดีขึ้นได้ค่ะแล้วก็สามารถที่จะจดจ่ออยู่กับชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งได้ดีขึ้นนะคะโฟกัสสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นพูดง่ายๆก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนั่นเองค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะมีความเสี่ยงในการเกิดสภาวะทางระบบประสาทลดลงค่ะอย่างเช่นก็เป็นการชะลอการเป็นอัลไซเมอร์ได้นั่นเองนะคะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยได้ทำงานตลอดเวลาได้คิดตลอดเวลานะคะเวลาที่จะต้องพูดหรือว่าจะต้องนึกคำที่พูดภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาหลักของเรานั่นเองค่ะต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นค่ะยิ่งเราเนี่ยเชี่ยวชาญภาษามากแค่ไหนค่ะสมองของเราเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้ว Google Translate เนี่ยอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นตัวช่วยในการทำให้การเรียนภาษาของเราสะดวกขึ้นเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้